สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับวันนี้เราก็มาเข้าสวนกันนะครับ ตอนเย็นนะครับ พามาดูขนุน พามาดูสวนกันนะครับ เอาละครับ มาดูลูกตะลิมปิงเริ่มออกแล้ว อุ้ยร่วงไปแล้วครับ นี่ใหญ่มาก ลูกใหญ่ครับ เปรี้ยวมากเลยครับ บอกเลย ขนุนก็มีลูกอีกแล้วครับประมาณ3 ลูกครับ
สาลูก มันขึ้นเอาได้หรือเปล่า
แต่เราไปดูน้อยหน่ากันยังจะเหลือหรือเปล่าเนาะ
กินอยู่
เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวหรอกนะ อันนี้ก็จะปลูกไว้เยอะนะครับ ข่าแล้วก็มะม่วง อันนี้คือ ต้นอินทผลัมครับ เนี่ย
แหลมใบแหลม
ปลายแหลมมากนะครับแต่อยู่ใกล้ไม่ได้มันแทง เจ็บขาเลยนะครับ
เจ็บเลย
เดี๋ยวมา
น้อยน่ะออกลูกแล้ว
ดูน้อยหน่ากัน
น้อยน่ะออกลูกแล้ว
โอ้โหนี่ออกทั้งปีเลยนะ นี่ก็ยังเหลือนะฮะ ออกตลอดเลยนะครับยังไม่หมดเลย
อืม
หลายลูกแล้ว
ใหญ่จะหมดแล้ว
นี่ แต่ใบมันร่วงหมดแล้วเหลือแต่ลูกมันนี่ อันนี้จะเป็นลูกตายเนาะเด็ดทิ้งไปฮะ ต้องหักออกด้วยนะฮะอันไหนที่มันบานออกไป นี่ครับก็หลายหลายต้นอยู่ มะนาวเหมือนกันนะ มะนาวนี้ได้กินทั้งปีเลยนะครับเนี่ยไม่มีวันหยุดเลย ออกทั้งปี นี่อันนี้ก็ออก ตลอดเลยไม่หยุด มะเขือพวงแกงไก่แกงเขียวหวานเนาะเอาไปใส่ เต็มเลยนะครับปลูกไว้กินนะฮะ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย อันนู้นก็เป็นน้อยหนาที่ลูกก็ยังอยู่เต็ม อยู่เลยนะเนี่ยออกตลอดทั้งปีเหมือนกัน อันนี้ต้นชมพู่ครับ มีดอกแล้วแต่ว่า มาดูอีกทีนึงก็ หายหมดแล้วดอกน่าจะร่วงแล้วเจอฝน ก็มีดอก เดี๋ยวเรามาชมบ้านกันดีกว่าบ้านสวนนะครับสร้างใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใบกระท่อม ขนุนเยอะมากเลยครับร่มเย็นมาก อันนี้เป็นบ้านนะครับ รูปทรงสวยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในครับ
ข้างในมีของเต็มเลย
สว่างสู้นีออนไม่ได้
อันนี้มะนาว
เริ่มออกดอกเริ่มออก
ขอกราบขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ
บ๊ายบาย
ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไปแล้ว บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ